สวัสดีครับ อยู่กับผมรถขุดเมืองอุดรครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถขุดคูโบต้า ทำถนนกันครับ เสี่ยยิวครับ เสี่ยยิวขับวันนี้ กล้องอาจจะไม่นิ่งหน่อยนะครับ ดูครับดูความแรง สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 เก้า นะครับ ทีมงานอู่น้อยบริการ ขับโดยเสี่ยยิว <laughs> ดูแบบใกล้ๆกันเลยนะครับเนี่ย รุ่น เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่งขีดสามครับ ดูการทำงานของเขานะครับ คล่องตัวมากรุ่นนี้ เร็วแรงทะลุนรกครับ กล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม้กันสั่นไม่มีครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรดีครับ ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับพี่น้อง สนใจอยากขุดสระทำถนนวางท่อระบายน้ำ <laughs> เราก็มีให้นะครับ มีรถใหญ่รถเล็กครับ <laughs> เดี๋ยวอัดไปลง YouTube ให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง อยากขุดสาถมทีครับ อยากใช้บริการก็ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 เก้า ครับ รถใหญ่รถเล็กมีให้บริการครับ ครบวงจร อู่น้อยบริการ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่งขีดสาม แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ